คอหวยส่องเลขเด็ดพิธีบวงสรวงพญานาคในงานขึ้นบ้านใหม่ ลุ้นโชค 16 มิถุนายน 64 ชาวบ้านแห่ส่องเลขเด็ดพิธีบวงสรวงพญานาค ในงานขึ้นบ้านใหม่หลังเจ้าของบ้านถูกหวยติดต่อกันมาหลายงวด เพื่อนำไปเสี่ยงโชคงวดวันที่ 16 มิถุนายน 64 วันที่ 10 มิถุนายน 64 ที่บ้านเลขที่ 514 หมู่ 1 ตำบลแวง อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ด นายวิทยาพวงทวี พร้อมภรรยาทำการขึ้นบ้านใหม่ เสร็จพิธีการทางสงฆ์แล้วได้ทำพิธีบวงสรวงพญานาคราชต่อ โดยปู่ฤาษีกุ้ง ปัญจวัคคีย์บำเพ็ญทตปะอย่างยิ่งยวด สำหรับความเชื่อเจ้าของบ้านพญานาคราชเป็นเจ้าแห่งทรัพย์สมบัติ เรียกทรัพย์ โชคลาภ ซึ่งเป็นบูชาพญานาคดลบันดาลให้ผู้ศรัทธา สมความปรารถนา ขอพรสิ่งใดได้ตามที่เชื่อ และทำให้มั่งมีขึ้นโดยเร็วพลัน มีทรัพย์สินทองสมบัติทั้งหลายทั้งปวงได้มาแบบไม่รู้ตัว มีเงินทองรวยขึ้นอย่างทันตาเห็น ได้โชคแบบไม่คาดคิด ที่คอหวยในละแวกนั้น ก็พากันแห่มาส่องเลขที่งานขึ้นบ้านใหม่เพราะภรรยาเจ้าของโชคดีมาตลอดถูกหวยติดต่อกันมาหลายงวดแล้วจนมีชื่อเสียงโด่งดังในย่านนั้นโดยคอหวยบางคนนำเลขบ้านเลขที่ 514 และเลขหางประทัด 67 มาซื้อลอตเตอรี่ลุ้นโชคต่อไป ขอให้ทุกท่านโชคดีมีสุขภาพที่แข็งแรง มีความสุขมากๆนะคะ โชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากไทยรัฐออนไลน์